จากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ ตัวที่ออกจากเครื่องนะครับก็คือตัวนี้นะครับ จะต้องเข้าสายเส้นล่างนี่ครับ ส่วนตัวนี้ครับคือตัวออกจะต้องเข้าหน้าปากเทอร์โบ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยยึดทุกอย่างแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service ครับ วันนี้ก็จะพามาติดตั้งถังดักไอนะครับ ของรถ ISUZU 1.9 ครับ รถยี่ห้ออื่นรุ่นอื่น หรือรถเก๋งหรือรถอะไรครับ การติดตั้งเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมาดูนะครับ มันจะมีสายตัวหนึ่งนะครับที่ออกจากเครื่อง แล้วมันก็จะมาเข้าหน้าปากเทอร์โบนะครับ รถทุกคันนะครับจะที่มีเทอร์โบจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ ดังนั้นยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นดูคลิปนี้ได้ครับ ก็มาดูนะครับ ผมจะใช้สายลมตัวนี้นะครับสองเส้นนะครับนี่ครับ จะต้องใช้สายสองเส้นนะครับ เพราะวนเข้าเส้นหนึ่งแล้วก็วนกลับมาเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวขายึดของถังดักไอ แล้วก็มีน็อตเบอร์10สองตัว แล้วก็น็อตเบอร์10ยึดขา แล้วก็ตัวรัดท่อนะครับ แล้วมาดูตัวถังดักไอนะครับ ก็จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับ เพราะมันจะมีตัวสแตนเลสนะครับ ที่คอยดักอยู่ด้านในครับนี่ครับ เพื่อให้น้ำมันนี่ครับ ชุดนี้นะครับ มันอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ก็จะคอยดักพวกสิ่งสกปรกด้วย แล้วก็น้ำมันเครื่องให้มันอยู่แค่ด้านล่าง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยทิ้งนะครับ เราดึงตัวนี้ออกน้ำมันก็จะไหลเวลาเยอะๆ ก็อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับคือปลดชุดนี้ครับ ก็ปลดออกมาได้เลยนะครับ ชุดนี้ก็รัดเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็มาเอาชุดรัดนี่ครับ ตัวกิ๊บรัดมันนี่ครับ ส่วนตัวนี้มันจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ผมก็จะพาไปทำการดูจุดติดตั้งนะครับ ชุดนี้นะครับ เราเอาเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ดูครับขอบยางต้องสนิทนะครับ ส่วนฝาครอบนี่ครับ ก็อยู่ที่เราว่าจะออกแบบให้มันไปอยู่ในลักษณะไหน ตัวนี้ผมก็จะออกแบบมาประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับขันชุดนี้แน่นได้เลยนะครับ ขันให้แน่นพอตึงมือนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่ขายึดนะครับ ขายึดก็จะยึดแบบนี้ครับ ก็เราลองดูครับว่าเราจะยึดตำแหน่งไหน ผมจะยึดตรงน็อตที่มันมีรูให้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะ ทำการยึดเลยครับ ก็เอาอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้มันสามารถ หันพลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ อยู่ที่เราจะออกแบบนะครับ ให้มันเหมาะสมกับรถเรานะครับ มันสามารถพลิกแพลงได้ครับ ก็ใส่น็อตอีกตัวหนึ่งครับ เรายังไม่ต้องหมุนชุดนี้แน่นมากนะครับ เพราะเราจะต้องไปวางเทียบดูครับ ผมก็จะลองวางดูครับว่าผมจะติดลักษณะประมาณนี้ครับ ผมก็จะติดประมาณนี้ครับ ก็จะยึดอยู่ตำแหน่งนี้ ผมก็โอเคครับ ผมจะรัดนี่แน่นเลยนะครับ ผมก็รัดจุดนี้แน่นแล้วครับ ผมก็จะลองเอาสาย ร้อยดูนะครับ ผมก็เอาสายตัวนี้เสียบแล้วนะครับ ผมก็จะยัดเข้าเลยนะครับ เพราะเราจะต้องทดสอบสายด้วยของเราด้วยครับ ก็จะหนีบตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเส้นที่หนึ่ง เราก็ลองวางไปดูครับ แล้วก็เอาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็เอาเข้าแบบนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองปรับดูครับ ก็ลองเสียบดูครับ ผมจะขยับหูตัวนี้นะครับ เพราะถ้ามาแบบนี้มันสายมันดูรัดแน่นจนเกินไป ผมก็จะพลิกให้มันออกมาฝั่งนี้ครับ เพื่อมันจะเข้ากับฝั่งนี้นะครับ ดังนั้นครับ เราอย่าเพิ่งตัดหรืออะไรก่อนครับ ลองวางเทียบดูก่อนครับ ก็คันน็อตชุดนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมก็จะวาง ไว้ จุดนี้ครับ คิดว่าโอเคแล้ว ถ้าจุดนี้ ก็จะใส่น็อตยึดเลยนะครับ มันจะมีรูน็อตนะครับ เราก็เลือกดูครับ นี่ครับ ผมจะไว้ลักษณะนี้เลยครับ ก็ลองปรับตำแหน่งดูนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่าก็จะแน่นเลยนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะหน้าตานี้ มันก็จะแน่นเลยเห็นไหมครับ ขยับไม่ได้นะครับ ก็จะตัดสายเข้านะครับ ตัวล่างนะครับ เป็นฝั่งที่ออกจากเครื่องนะครับ ตัวนี้นะคือตัวออก ก็จะลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะร้อยตัวรัด ก็ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ครับ ตัวนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ สายมันใหญ่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปเลยครับ ก็อีกตัวหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รัดเลยครับ นี่ก็ เรียบร้อยนะครับ มาดูครับ ว่าประมาณไหน มาดูนะครับ หลังจากผมติดตั้งเสร็จแล้วก็เสียงเครื่องค่อนข้างนิ่งนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับ นี่ครับ ติดตั้งถังดักไอก็จะประมาณนี้ สายตัวนี้เข้าตัวล่าง ตัวบนนะเป็นตัวออกมาเข้าหน้าปากเทอร์โบ จุดยึดก็จะยึดอยู่จุดนี้นะครับนี่ครับ จุดยึด ก็จะยึดจุดนี้ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ขออนุญาตส่งมอบงานครับ สวัสดีครับ